อู้บ่ฮู้จำบ่ได้หรอครับ เดี๋ยวให้ผมปล่อยบั้งไฟก่อน 30 60 บั้งไฟพร้อม คนพร้อม ตั้งแต่งานบนฐานเป็นทีมงานของสามเทพจากสหธาตุ ได้รับเกียรติจุดเป็นบั้งแรก ปฐมฤกษ์เบิกงาน งานบุญประเพณี โดยสภาวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนตำบลโนนเปือย ร่วมกับชาวบ้านบ้านดอนหวาย ขอเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าปู่เจ้าตาอย่าได้ตื่นตระหนกตกใจ ขอให้การดำเนินงานในมื้อนี้เป็นไปด้วยความราบรื่น ตั้งแต่บั้งแรกไปจนถึงบั้งสุดท้าย บั้งไฟพร้อม คนพร้อม ขึ้น
สามเทพนะครับ
ลงซาๆ ทำเวลาได้หลายๆ ทำเวลาได้เยอะๆ สามเทพ ผู้ซอยบวกสารวัตรกำนัน หมู่ 4 ขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ไปลูก ไป ไปลูก ฮะ องศามักอยู่ดอก ออกจากฐานนี่บ่หมุนนะครับ บ่หมุน สามเทพ ออกตัวบ่หมุน
เบิ่งองศาแท้นะครับ
แต่งตนแต่งตัวให้ไวเด้อ สามเทพ โน้มโต เป้าเบียดเป้าโยก คงไหล ว้าย
ไหลนะครับ ไหล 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 โยก
การวางหางเริ่ม หัวไฟแย้ม 59 60
ยังมีควันติดมาอีกจ้ะ
ของท่านผู้ซอยพร้อมทั้งท่านสารวัตรหมู่ 4 นะครับ
องศาพอดีนะครับ
ควันยัง
เพิ่นสิกลับไปบ้านธาตุลมนะครับ ไปจูดอยู่บ้านธาตุลม
ควันยังตึงอยู่ตลอดเด้อ
เอาไปเข้าฮ่มก่อน
ถ้าเลย ไอออด ขวางโตเต็มลำ ยังบ่สรุปนะครับ ยังบ่สรุป เบิ่งกันไปลุ้นกันไปครับ หัวด้านขวา หางด้านซ้าย ปากขาวๆ นวลๆ แจ่มๆ
หมากหยัง หมากหยังนี่
ลุกเข้าไปอีก
หมากหยังนี่ กินได้บ่
เอาละ นี่ตอนนี้เคลื่อนตัวมาที่ 120 คะแนนผ่านไป ออกมาฝ้าพื้นเดียวครับ ฝ้าดำพื้นเดียว โยกมาเป็นหัวด้านซ้าย หางด้านขวา
หมากหยังนี่กินเลย
ความเบาก็มี ดูกันที่ระดับเลยครับ ดูกันที่ระดับและความเบา เหนือฝ้าขาวๆ นวลๆ แจ้งๆ พี่น้อง ขึ้นไปประมาณ 2-3 วาครับ ตอนนี้หันหัวมาทางฐานนี่ละ เอาพี่น้องจ้องๆ เบิ่งตะเข็บด้านขวามือเข้าไปประมาณ 2 วาครับ แล้วก็มาโยกเป็นหัวด้านขวา หางด้านซ้าย
หัว
เข้าไปอีก 160 คะแนนผ่านไปโค้งมาฝ้าพื้นเดียวครับ
160
หัวด้านขวา หางด้านซ้าย
สามเทพนะครับ บนฟ้า
ที่ระดับเลยครับ ลุ้นเลยครับ สามเทพ เนี่ย ตอนนี้มันจะก้อมหัวนิดๆ เด้อ ถ้าไอ้คำพันธ์เนี่ย โยกมาเป็นหัวด้านซ้าย หางด้านขวา หัวอยากก้อมนิดๆ ครับ ลุ้นกันไป ลุ้นกันไปครับ ฝ้าพื้นเดียวบ่มีตำแหน่งสิบอก 190 คะแนนผ่านไป ไหวบ่ไหวก็ลุ้นกันที่ความเบากับระดับนะ ปีศาจหางอีกผู้หนึ่งคือกันละ สามเทพ หัวด้านซ้าย หางด้านขวา
สามเทพนะครับ บนฟ้านะครับ
เอาพี่น้องเบิ่ง ฝ้าขาวๆ นวลๆ แจ่มๆ แจ้งๆ ข้อมูลอีก 2-3 วาจะลงมากระทบนะครับ ตรงกลางเลย จะลงมากระทบกลางเลยพี่น้อง โยกมาเป็นหัวด้านขวา หางด้านซ้าย อีก 2 วาจะลงมากระทบ ลุ้นกันไป ลุ้นกันไปครับ
ลุ้นกันไป ลุ้นกันไป หมากหยังนอนกินได้บ่นี่
ตาเป่าจึงกันไว้ กลางฝ้าขาวๆ แจ้งๆ จ้ำๆ เป็นแพบางๆ พี่น้อง
อยู่ทางอำนาจนะครับ มีบั้งไฟน้อยนะครับ
ต้อมหัวอยู่นะครับ
อยู่ทางอำนาจน่าจะมีบั้งไฟน้อยนะครับ ทางอำนาจ
เออ มันอยากต้อมหัวเด้อไอ้ โยกมาเป็นหัวด้านซ้าย หางด้านขวา เอาผู้เช็คตาเป่าได้ก็เช็คไว้ ฝ้าขาวๆ ตรงนั้นจ้ำๆ พี่น้องเบิ่ง อ่ะ ก้อนแรกนะครับ มีกล้องก็ส่องไปนำ มันจั่งบ่เกิดคำครหาครับ อ่ะ ก้อนใต้หมู่นะครับ 275 ผ่าน ปุ๊บ เข้าบาทเดียวบาดนี้ อ่ะ โค้งมาครับ ทางด้านขวามือของฝ้าก้อนขาว โอ้ ตาดีเลยเพิ่น
เดี๋ยวรอเวลาสุดท้าย
เดี๋ยวไปประมาณ 2 วาครับ เออ ยังบ่ทันเวลาครับ นี่ สามเผ่าอยู่บนน้ำเพิ่น 10 คะแนนผ่าน อ่ะ เชียร์ด้านขวามือของข้างของย่างก็ได้เด้อ เออ สี่พยมกันนั่นละ
กำลังจะลดถึงปลายไม้นะครับ
โยกคนเบาๆ 20 คะแนนผ่าน
ถึงระดับปลายไม้แล้ว
เห็นอยู่ครับ
ปลายไม้ต่ำแล้ว
เห็นครับเนี่ย เบิ่งอยู่นี่ กล้องมันติดไว้อยู่นี่ กระทบตามลงมา เติ้ง ผ่านครับ 330 คะแนน
330 คะแนน มื้อนี้แอดเทวดาอยู่หนองฮีนะครับ